8 โล จำนวนเมื่อกี้ครับ15 วันพอดี
ตากทั้งหมดกี่วัน
15 วันตาก
15 วันนะ
เชอรี่ตาก15 วัน
สีเชอรี่มาแล้วก็ตาก15วัน
ใช่ครับตาก15 วัน
แล้วเอาไปทำไงต่อ
ต่อไปก็ต้องไปสี ถ้าไปสีเครื่องพิเศษก็เขาจะแคปคัดพีเบอรี่เม็ดเล็กๆให้ด้วยครับ เขาคิดกิโลละ10 บาทตัวนี้ เม็ดพีเบอรี่ก็หายากครับ กินรสชาติเต็ม
นี่เราจะสีจะคั่วมาอะไรแล้วก็ไปสีเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ครับเอาครับ
นี่เราเก็บไว้ได้นาน
เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ได้นานครับ ไปสีหมดเลยก็ได้ครับแล้วแต่ ถ้าสีหมดปุ๊บเราก็ต้องเป็นใส่ถุงให้ไม่มีอากาศเข้าแต่มัดถุงไว้
กิโลเท่าไหร่นะ
กิโล10 บาท
10 บาท โลก็
แต่เขาเริ่มสีที่50 กิโล เพราะมันเปิดเครื่องครั้งนึงแล้ว กินค่าไฟ
ทำไงเราจะได้เสีย
เดี๋ยว